สุดท้าย พอเจอเนี่ยนี่คือเจอกับในสิ่งที่เป็นเนี่ย เขามาเขามาสลับสับเปลี่ยนโดยตรงนี่คือ ช่วงเวลาที่มันสลับเปลี่ยนสับสลับในสิ่งที่เป็นเนี่ย คนหนึ่งออกคนหนึ่งเข้าอ้างว่าเป็นตำรวจนี่คือไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้เป็นอย่างนี้สิ่งนี้คือเอารถมาทำในสิ่งที่เป็นรถอะไร รถที่ว่าคล้ายเคียงรถของไอ้นั่นไอ้ข้างบ้านที่เป็นเนี่ยปากที่ใส่แว่นใส่แว่นไอ้ผมหางยาวนั่นนั่น เพราะว่าทางที่เป็นผัวผัวของเด็กคนหนึ่งที่อยู่ที่นั่น สลับสับเปลี่ยนอ้างว่าเป็นตำรวจอ้างว่าเป็นไอ้นี่นั่นคือช่างอยู่ที่อู่คนที่เคยทำอู่ในศักดิ์ที่เป็นเนี่ยอ้างว่าเป็นฤาษีเป็นนู่นเป็นนี่ เราไม่รู้ว่าเป็นไงเพราะเราไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายแต่คนที่มันเป็นเนี่ย หลักที่ว่าเป็นทนายเป็นนู่นเป็นนี่เป็นแบบไหน หลักที่ว่าเป็นเนี่ยดูดีๆเขาผลิตในสิ่งที่เป็นของปลอมเนี่ยให้เด็กให้ไอ้ สาวหล่อที่ว่าอยู่ในอะไรเป็นเนี่ย เขาว่าปลอมเป็นผู้ชายปลอมเป็นกูเนี่ยทำทำในสิ่งที่เป็นเนี่ย ผลิตมาขายเพื่อจะยักยอกในสิ่งเอาของจริงออกเอาของปลอมเข้า เพราะการคลังคลังที่มันอยู่ในเป็นบ้าคลั่ง อะไรคือบ้าคลั่ง สิ่งที่มันเป็นน่ะอะไรคือสิ่งที่มันแตกต่าง คำว่าต่างที่มันแตกต่างนั่นคือทางที่เป็นเนี่ย มันทำเพื่อเงินเหรอกูเห็นกูเห็นเขาอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย ชีวิตอะ คนที่เป็นเนี่ยชาว นี่คือแซแซกายแซกายที่เป็นเนี่ย ใจเหมือนกับโซลเหมือนกับสิ่งที่เป็นเนี่ย โซเวียตนั่นคือโซเวียตครับโซเวียตคือใจที่เรียกว่า บ้านคือบ้านคือทางที่เป็นเนี่ย งองอที่งอโรงงอโรงเรียนงอโรงเรียนเหรอ เขาว่างองอที่เป็นงอที่เส้นที่มันงอเส้นที่เป็นเป็นขด เขาเรียกว่างอที่เป็นระบบตัวเนี่ย สองอะไรคืออยู่ที่สองคือแนวทางที่เป็นเนี่ย ระบบระบบที่เป็นงองอที่เป็นเขาไม่ได้พูดถึงงอโดยตรงเขาเป็นงองอที่เป็นเนี่ย อะไรคือความมั่นคงของชาวจีนที่อยู่ในอะไรเป็นเนี่ย เฮ้ยทำไมทำไมกล้องมันมัวอย่างเงี้ยเหี้ยพวกนี้มันปรับอย่างเงี้ยวะเนี่ย นี่คือตัวหนังสือที่มันอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย คือตัวที่มันติดกับตัวที่ไม่ติด สิ่งที่เป็นระบบที่เขาทำเนี่ยนี่คืออยู่ในหลักที่เป็น เครื่องที่ไม่ใช่ของทางที่เป็นเนี่ย คือทุกอย่างเครื่องที่เขายึดไปกับสิ่งที่เป็นแนวทางของ ทำในวิสาสะวิธีที่เป็นอะไรคือรายละเอียดอะไรคือหลักที่เป็น ฟาร์มาซีนี่คือฟาร์มาซีที่ใช่กูไม่ใช่ฟาร์มาซี แต่กูยืนอยู่ในหนึ่งในหลักที่เป็นเนี่ยผมก็ผิดผมก็ไม่ได้ว่าอะไรกับสิ่งที่เป็นแนวทางที่ว่า ผิดต่อคนของคุณหรือผิดต่อแนวที่เป็นคุณอยากจะเป็นในหลักที่เป็นการตัดสินเนี่ย ผมไม่ได้ตัดสินผมแค่บอกอยากให้รู้ว่าความจริงคืออะไร ชีวิตอะ หลักที่ว่าเป็น รัชกาลที่แปดไอ้รัชกาลที่แปดรู้ไหมมันค่ายรอแปดมันก็สิ่งในทางที่เป็น ให้คนเนี่ยได้หลุดพ้นจากปัญหาคือ ไทยแลนเดียนี่คือแลนเดียที่อยู่ในคำว่าไทยนี่คือดีอาร์คือหลักที่เป็น ความรักที่อยู่ในหลักเป็นจากผูกพันกับคนทักษิณเนี่ยเขาว่าลูกหลานเขาว่าความเคารพเขาว่าเป็นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นการรักษาที่เป็นเนี่ย คนเรามันอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย เจ้าไงกับจิตใจที่เรียกว่ามีเพียงเท่านี้เท่าที่มีคืออะไร นี่คือสิ่งที่เป็นเขาสลับอันคือจะยัดในสิ่งที่เป็นปัญหาของ ของชีวิตที่เรียกว่า เขาเขาไม่เคยเสนอให้ใครเลยผมไม่เคยเห็นไม่เคยเสนอ มีแต่เพียงนี่สิ่งที่เป็นเอาเด็กมาหลอกผู้ใหญ่ เด็กที่หลอกผู้ใหญ่นี่คือหลักที่เป็นลิงหลอกเจ้าลิงหลอกเจ้าที่อะไร หลงเชื่อหลงผิดอะไรคือหลักเป็นหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยนะ เพลงของแม่พุ่มพุ่มพวงอะไรคือหนุ่มๆเห็นหนุ่มๆกระชุ่มกระชวย ดูดูวัยรุ่นที่เขาทำงานทำการน่ะนั่นแหละกระชุ่มกระชวยกันตอนนี้เป็นใจไม่ใช่เห็นเห็นผู้ชายแล้วแข็งอยากนู่นอย่างนี้มันไม่ใช่ สิ่งที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เห็นวัยที่แบบวัยจะเติบโตเนี่ยเป็นในสิ่งที่เป็นเพราะความตั้งใจที่ว่าเป็น มีทำงานทำการเห็นหนุ่มๆแล้วกระชุ่มกระชวยในสิ่งเป็น ชีวิตที่ว่ายังอยู่ในการทำงานของ ของอนาคตอ่ะ นั่นแหละอะไรคือใส่กางเกงขาไว้เขาเขาไม่ได้ใส่กางเกงขาที่เป็นเนี่ยขาสั้นอย่างเดียวขายาวก็คืออยู่ในหลักที่เป็นแนวทางของ ป้องกันได้บางอย่างสิ่งที่เป็นพัฒนาการของความเป็นคนเนี่ยคุณเห็นเพลงนั้นเป็นเพลงตลกเหรอนั่นคือความหวังที่อยู่ในหลักเป็นเนี่ย หัวอกหัวอกของสิ่งที่เป็นในทางของ สิ่งที่เป็นเนี่ยเพลงที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย ดีใจอ่ะ แต่ก็แตงโยโย่งคืออะไรใช่บางอย่างสิ่งที่มันก็แต่ก็แตงเนี่ยเขาก็โดด เขามากระโดดเนี่ยอะไรคือแคนการูอะไรคืออะไรแต่นี่กระโดดถึงจะไม่เหมือนกับแคนการูแต่ก็เป็นสิ่งที่เป็นเนี่ย คาเมนไรเดอร์อะไรคือคาเมนไรเดอร์ที่อยู่ในหลักเป็นเนี่ย เลือดถึงจะไม่ใช่สีเดียวกันเนี่ยแต่ก็นั่นคือชีวิตที่ว่าความพยายามที่อยู่ในเป็น ชาวเกาะเกาะ C O S T O ที่เป็นโคสคอสเป็นไง บางอย่างเต่าเขาเดินทีละสามขา ดูดีๆเต่าเขาเดินทีละกี่ขาเขาเดินสามขา ขาหนึ่งที่เก้าเนี่ยคืออะไรก้าวขึ้นแต่อีกสามขานี่คือการเดินเดินที่เป็นพร้อมกันสามขา ดูดีๆเขาก้าวขาขึ้นพอขาลงเนี่ยอีกสามขาตามมา ดูดีๆเขาก้าวทีละสามขาเขาไม่ได้ก้าวทีละขา ดูดีๆเต่าที่เขาช้าๆเนี่ยคืออะไรสามขาหนึ่งเขาเดินทีละสามเขาไม่เดินทีละหนึ่ง ขาที่ยกขึ้นน่ะแล้วไปถึงถึงที่หนึ่งอ่ะนั่นคือพร้อมกันพร้อมทีละสามขาดูดีๆบางอย่างเขาไม่วิ่งแข่งกับกระต่าย เพราะกระต่ายเขากระโดดเต่าเขาชอบเดินเขาไม่วิ่ง เขาไม่วิ่งวิ่งอะไร ไงวิ่งหนีกับสิ่งที่เป็นการพนันที่มันไม่สมควร นี่จะเห็นตรงทุดตัววายเนี่ย ตัววายที่ที่มันที่มันแตกต่างตรงที่เป็นเนี่ย นั่นคือตัววายที่ติดกันกับตัวที่ไม่ติดกัน สิ่งที่ติดกันน่ะนั่นคือหลักที่ว่า ทำโดยวิสาหะกับเพื่อการตลาดแต่สิ่งที่ไม่ติดกันน่ะนั่นคือหลักที่เป็น ให้รู้ว่าความแตกต่างของรายละเอียดของความเป็นคนคือที่อะไร ความแตกต่างที่เป็นของไม่ได้มาลามปามทั้งนี้เป็นสิ่งเสียหาย อยากให้เป็นคดีเนี่ยทำได้ทุกอย่างตอนนี้เป็นทางแบบไหนดู อันนี้คือสิ่งที่เป็นเนี่ย อันนี้คือใช่อันนี้คือใช่ในหลักที่เป็นเนี่ยการผลิตที่เป็นเนี่ย ดูดูตรงขอบเห็นไหมขอบตัวใบไม่ติด แต่นี่คือตัวใบเห็นไหมมันล้ำออกมากับทางที่เป็นเนี่ย ติดติดกับขอบที่เป็นขอบที่เป็นเนี่ยขอบเขตของไอ้นั่นน่ะ เนี่ย ดูความแตกต่าง รายละเอียดเหรอ ใจอะในสิ่งที่เป็นคือควันที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย คือไม่อยากให้คนอื่นต้องเสียหายกับในหลักที่เป็น คือช่วยให้ หลุดพ้นจากปัญหาที่เรียกว่าเป็น คนที่ถูกจับหรือถูกติดไปกับในทางที่ผิดเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาอยู่ในหลักที่ว่าใช่หรือไม่ใช่ นี่คือใช่อันนี้คือไม่ใช่ สิ่งที่มันมากับในหลักช่วงเวลาที่สลับสับเปลี่ยนช่วงเวลาคนไม่อยู่ ทำในสิ่งว่าเป็นศัตรูศัตรูที่อะไร ที่หูที่ตาที่ในสิ่งนี้เป็นของทางที่เป็นตาอะไร ตาของกล้องวงจรปิดคือกล้องวงจรปิดที่มันอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย บางอย่างกล้องวงจรปิดที่เป็นโดรนเนี่ย จะเป็นทางดีอ่ะนั่นคือหลักที่หลุดพ้นจากปัญหาจากในสิ่งที่เป็น แต่บางทีเขาทำในสิ่งที่เป็น ให้ดูอยู่หรือไม่อยู่ทำในสิ่งที่เป็นไหนลักลอบ ออกมาจากทาง ซี พี แล้วเอาทางเล้าเป็ด ไข่อะไรคือไข่อะไรคือหลักที่เป็นไก่ ลูกเป็ดตัวนึงโตได้ไหมกับสิ่งที่ไม่เป็นสิ่งที่เป็นใน ทางที่ไม่ได้กินนมแม่ เขาโตขึ้นยากเพราะเขาเหงาเขาอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย เขาอยู่ในฟองอยู่ในความอบอุ่นของสิ่งที่เป็นเนี่ย อยู่ที่คนเนี่ยถ้าคนอยากจะเลี้ยงนี่เป็นอุปถัมภ์เลี้ยงดูเลี้ยงได้ทำได้ เพราะนี่คือหลักที่เป็นความอบอุ่นที่มันอยู่ในหลักเป็น เขาเข้าใจไงในสิ่งที่เป็นแบบไหน ทีนี้คือสิ่งที่มันมากับสิ่งที่เป็นแน่ นี่ดู สิ่งเป็นปัญหาตัวนี้หลักเป็นแน่ อย่าพลาดพิงให้เจ้าหน้าที่เสียหายอย่าทำในสิ่งเป็นจับแพะจับคนตาย จับในสิ่งที่เป็น สิ่งที่ตลกอ่ะ เขาเรียกว่า comedian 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 คือ comedian อันนี้คือแนวทางที่เป็นไทยเลนเดียนไทยเลนเดียเขาเป็น ดี อาร์ เนี่ย ดี อาร์ คืออยู่ในเป็นคู่ขนานนี่คือคู่ขนาน อย่าเข้าใจในสิ่งที่เป็น ซี โอ เอ็ม คืออะไร communication อันนี้คือ ดี อาร์ ดี อาร์ ที่เป็นเนี่ย เขาเรียก my D U เหรอทางที่เป็น my เป็น dear เป็น you คือทางที่ว่าเป็นสิ่งที่เป็น คนที่คนที่อยู่ในหลักที่เป็นพัฒนาการของ แต่บางอย่างถ้าจะมากับในสิ่งที่เป็นมาสลับสับเปลี่ยนมาหลอกในหลักเป็น คืออย่าทำอย่างนั้นน่ะเพราะบางอย่าง สิ่งที่ผิดมันผิดที่คนมันไม่ได้ผิดที่สิ่งของสิ่งของของแท้หรือของปลอม มันอยู่ในหลักที่เป็น คุณทำให้เขาดีใจหรือทำให้เขาอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย ชั่วคราวนี่คือชั่วคราว ทำทำในสิ่งที่เป็น คุณเห็นตลกหรือเห็นในสิ่งที่เป็นดัมมี่อะไรคือดัมมี่ สิ่งที่เป็นระบบของไง จริงๆคือไม่อยากให้มันเป็นปัญหาตัวนี้หลักที่เป็นเนี่ย เสือกเหรอ นะตัวหนังสือภาษาอะไรอะภาษาที่มันเป็นของ ทางอังกฤษไหมทางสากลไหมทางที่เราเป็นเนี่ย ความแตกต่างคืออะไร ดูของอังขวาเนี่ยอยู่ในหลักที่เป็นมันก็แผงแผงยาคุมอ่ะอันซ้ายนี่คืออะไรนี่คือหลักที่เป็นระบบของเพรสเพรสที่อยู่ในหลักเป็นเขาโคกเลือกให้เป็นทางที่ถูกอย่าเลือกไปทางที่ผิดเพราะชีวิตอะคำว่าผิดอะตอนนี้หลักที่เป็นพื้นที่หรือผิดกับในหลักเป็นคำว่าผิดเนี่ยพอพึ่งที่ทำรังคืออยู่กับรังผึ้งของเขาเนี่ยเขาไม่ผิดนะแต่สิ่งที่มันเป็นทางที่เป็นผีผีนำเด็กเนี่ยอะไรคือการศึกษาอะไรคือโรงเรียนสิ่งมันผิดเพี้ยนแต่เป็นสมที่หนึ่งแต่อยู่กับในหลักที่เป็นแรกกับชีวิตที่เรียกว่าเป็นเนี่ยไม่มีที่จะกลับบ้านไม่มีที่ไปไม่มีที่ที่จะไปเนี่ยที่สามในครอบครัวคืออะไรที่สามในครอบครัวคือลูกคือชีวิตที่เติมเต็มกับในหลักเป็นพ่อกับแม่คืออะไรเนาะมันมันอยู่ในหลักเป็นหมาตำรวจเหรอพวกหมาตำรวจเนี่ยคุณเอาเอาท่าของเจ้าหน้าที่หรือคุณเอาใช้ในสิ่งที่เป็นเนี่ยทำไมถึงพูดว่าหมาทำไมไม่ถึงพูดว่าสุนัขตำรวจคำว่าหมานี่คือคำว่าหมายหมายหมายอะหมายตั้มหมายตั้มหมายที่ตั้มตั้มอะไรใช้ยอนี่อะไรคือยออันนี้คือหมายตัวยอนี่ตัวยอย่อย่อลงแล้วตั้มหรือไงอันนี้คือสิ่งที่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่คำว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณจะเข้าใจในสิ่งเป็นกฎหมายของของความมันเป็นเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่แต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่เป็นเนี่ยตำรวจอะไรคือตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่เขาตำรวจนี่คือสำรวจอะไรคือหลักที่เป็นสำรวจตัวไหนที่เป็นความความถูกต้องความปลอดภัยต่อต่อนี่คืออะไรความคิดสิ่งเป็นสำเนี่ยสอเสืออะไรชีวิตจิตใจอะไรคือหลักที่เป็นลูกเสืออะไรคือลูกเสือสามัญตัวในสิ่งที่เป็น Pathfinder Pathfinder นี่คืออะไรนมนมวัวคือดื่มนมดื่มในเป็นในสิ่งเป็นเนี่ยให้รู้ว่ากินข้าวนมนมข้าวกินข้าวอะไรคือนมจืดนมเจียวนมเปรี้ยวนมหวานแล้วก็นมข้นนมเม็ดก็มีกับในสิ่งนี้เป็นพลังงานของสิ่งที่เป็นเนี่ยความเป็นคนน่ะถ้าดูดมันช้ากินมันไม่ก็ได้กินพร้อมกับนมกินกับน้ำคือโอกาสที่จะเติบโตไปทางที่ว่าเป็นเนี่ยให้เป็นปัญหาตัวนี้สิ่งที่เป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่